สวัสดีครับคุณดูวันนี้เรามาอยู่กับ เกม PEAK นะฮะ ก็ เป็นเกม แนวแบบ ตะลุยด่านเนาะเป็นเกมตะลุยด่านครับก็ ปีนเขาฮะตามชื่อตามชื่อเกมครับปีนเขา ผ่านด่านครับมันจะมีด่านให้เรา ผ่านอุปสรรคก็คือต้นเกมเนี่ยพอเราคือเราอยู่ในสนามบินครับตอนเนี้ย คือเหมือนว่าเรากำลังจะออกเดินทางไปที่ไหนสักแห่งครับและนี่คือพาสปอร์ตของเราฮะ ไปที่พาสปอร์ตครับสามารถเลือกสีตัวละครได้ครับเนี่ยฮะ ส่วนตัวผมชอบสีฟ้าครับก็สีฟ้านะ ก็ชอบใส่แว่นทำหน้าบูดอะไรประมาณนั้นครับ เนี่ยใส่แว่นไปครับตาก็เลือกได้เหมือนกันนะเราจะเลือกตาแบบไหน แบบนี้ก็ได้แบบนี้ก็ได้ครับ ปากก็แบบนี้ก็ได้ แต่เราเลยนะ เนี่ย ใส่เป็นแลบลิ้นก็ได้นะก็จริงๆแลบลิ้นเนี่ยไม่มีให้นะครับต้องไปทำปลดล็อกเลย ได้แบบนี้แล้วก็กด อี เอส ซี ครับออกครับกดเราถืออยู่อย่างนี้ใช่ไหมให้เรากดเลขหนึ่งอีกหนึ่งครั้งครับน้องก็จะไม่ถือนะ แล้วเรามากดต่อตัว E ที่มอนิเตอร์เนี่ยเราจะออกเดินทางครับ สตาร์ทครับ ก็ เดี๋ยวเราก็จะนั่งเครื่องบิน ออกผจญภัยกันนะ อืม พาทุกคนมาอยู่กับเกม PEAK เอ้าแล้วเครื่องบินตกครับระหว่างโหลดอยู่เห็นไหม เครื่องบินของเราได้ ตกครับเนี่ยฮะโหตื่นมาเครื่องบินตกครับเนี่ยฮะ โหหันเคว้งคว้างไปหมดเลยนะ มาเปิดกระเป๋ามาครับเจอผ้าพันแผลใส่กระเป๋าไปก่อนเลยนะเจอของกินครับวิ่งไปเผาแล้วกินเลยนะ เนี่ยฮะโชเล่เดย์หนึ่งครับโชเล่เดย์วันเนี้ย ส่วนอันนี้ไม่เอาไปครับเครื่องปฐมพยาบาลนี่เจอของดีอีกแล้วครับ นี่เผาเลยครับ เราเอาเลขสี่มาครับ ใส่เข้าไปฮะ เก็บไว้ครับของพวกนี้ได้ใช้แน่ครับ เราก็ไปเก็บผ้าพันแผลมาอีกอันนึงครับ จริงๆมันมี quest ให้ผม มันมี quest ให้เราพาเนี่ยน้องน้องหนูเนี่ย ไปด้วยนะพาไปถึงเอ่อเส้นชัยครับ แต่ว่าผมไม่น่าจะทำผ่านนะครับเพราะเดี๋ยวผมไก่มากนะเกมนี้เพิ่งมาเล่นครับ ก็เดี๋ยวลองด่านแรกดูครับว่าจะทำเวลาได้ไวขนาดไหนนะ ว่าผมก็มีมา survey ไปบ้างแล้วนะมาลองเล่นกันไปบ้างแล้วถึงได้มีชงมีชุดอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็พอเข้ามงเข้ามือบ้างแล้วครับตอนนี้พอเริ่มจะชินมือบ้างแล้วเกมนี้ หลอดสีเขียวด้านล่างนั่นคือหลอดพลังงานของเรานะ ส่วนหลอดสีเขียวที่เป็นสายฟ้านั่นคือพลังงานอีกส่วนหนึ่งที่พอพลังงานหลักหลอดข้างบนหมดเนี่ย เขาจะไปหยิบ เขาจะเอาหลอด เอ่อ เอาพลังงานจากหลอดสำรองครับ มันคือหลอดสำรองนะ หลอดพลังงานสำรองครับ นี่เก็บมาให้หมดนะฮะ เปิดครับ โห เชือก เชือกนี้ถ้ามันจะดีก็ต่อเมื่อ เราเล่นกับเพื่อนครับ หรือเราอยากลงมาเก็บของนะ อ่า ถ้าเราอยากลงมาเก็บของใช่ไหม เราก็จะต้องมีเชือก เก็บไว้ครับ ไม่เป็นไร โอ้ เราพาพันแผลแบบเต็มไปหมดเลยครับ ส่วนอันนี้ครับ เดี๋ยวเราจะลงนะ ค่อยๆลงไป เราจะไปเผาครับ ผ้าพันแผลนั้นพอแล้วฮะ สองอันครับ ไม่ต้องใช้เยอะขนาดนั้นนะ เราจะเผาแล้วก็กินเลยนะ สำหรับชิ้นนี้นะครับ แล้วก็จะมีกระเป๋า เราก็ต้องเดินหากระเป๋าเพิ่มนะ คือไอเทมทุกชนิดที่จะกินเนี่ย ผมแนะนำครับ ก่อนกินเราจะต้องเผาครับ เดี๋ยวถ้าเราเผาเนี่ยมันจะได้หลอดสีเขียวข้างล่างเพิ่มขึ้นมา เดี๋ยวผมจะทำให้คุณผู้ชมดูนะครับว่ามันเพิ่มขึ้นมายังไงนะ อ่ะ สมมติเราเผาใช่ไหม ปุ๊บ อ่า มันจะเปลี่ยนสีเห็นไหมครับ แล้วทีนี้เรากด เอ่อ คลิกซ้ายเพื่อกินครับ กดค้างไว้ปุ๊บ เห็นไหม หลอดสีเขียวด้านล่าง ข้างบนเป็นสีเขียวเข้ม ข้างล่างเป็นสีเขียวอ่อนครับ สีเขียวอ่อนเพิ่มขึ้นมาเห็นไหม นี่ก็เช่นกันนะ เผาไว้เลยครับ เพราะว่าเดี๋ยวครั้งข้างหน้าเราไปกินมันจะได้เพิ่มเยอะครับ เผาทิ้งไว้ฮะ เผาครับ เผาครับ อ่า เป็นการปรุงสุกครับ ปรุงสุกแล้วมันจะได้ เอ่อ สเตมิน่าเพิ่มฮะ ยังไม่ได้ไปไหนเลยนะ เริ่มเกมมาตรงนี้ ยังเออระเหยอยู่เลยนะ หาเก็บกระเป๋าก่อนคนดู จริงๆกระเป๋ายังชีพสำคัญครับ เราจะต้องฟาร์ม ให้เยอะๆเลย ฟาร์มไป ฟาร์มไปเต็มที่เลยคนดู ฟาร์มให้เต็มที่แล้วก็ ฟาร์มเต็มที่แล้วอยาก อ๋อ อยากขึ้น คือเราต้องปีนขึ้นไปบนยอดอะนะครับ นั่นน่ะ บนยอดนู่นน่ะ นั่นคือสิ่งที่ตัวเกมให้เราทำ อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันใช้ยังไงอะ แต่ว่าเดี๋ยวผมเก็บไว้ก่อน ก็คือผม ผม ผมพอรู้แล้วว่ามันใช้ยังไง คือ คือผมเคยใช้ไปครั้งหนึ่งครับ แต่ว่าไม่ใช่สาม มันไม่ใช่ลูกโป่งสามอันนะ อันนี้ อันนี้ไม่ต้องกลับไปแล้วครับ กินแบบนี้เลยเห็นไหม หลอด energy ข้างล่างขึ้น คือมันจะเป็น อ่า ถ้าสมมติว่าเราตกจากที่สูงใช่ไหม ปกติมันจะเสียเลือดครับ แต่ถ้ามีเจ้าสิ่งเมื่อกี้อยู่ลูกโป่งนะครับ เราจะ อืม เหมือนเจ็บตัวน้อยลง เออ ไม่ใช่เจ็บตัวน้อยลงครับ เหมือนจะลงนิ่มขึ้นครับ ถ้าพูดในภาษา Minecraft ก็น่าจะเป็นเอฟเฟกต์ เอ่อ เป็น enchant นิ่มนวล อะไรประมาณนั้น คือตกจากที่สูงเราไม่ค่อยเจ็บ อะไรประมาณนั้น แต่ หรือตกจากที่สูงเราไม่เจ็บเลย มันจะแบบ slow ให้อะไรเงี้ย ลูกโป่ง ลูกโป่งมันจะ slow ให้ ซึ่งผมจะยังไม่กดใช้ครับ ผมจะเอาไปกดใช้ หลังขึ้นไปสูงๆแล้วนะ เผื่อว่าเราตกครับ เราพลาดอะไรเงี้ย แล้วก็มันก็ช่วย save ชีวิตเราได้นะ มันก็มีกระเป๋าเปิดไป โอ้โห ของดีมากๆครับ ของดีจนอยาก กินเลยครับ คือของมันดีจริงคนดู คือเชือกเนี่ย ผมว่าผมไม่เอาไปละ เนี่ยของดีมากครับ แต่ว่าน้องอันเนี้ย อ่า อ่า น้อง น้องอันนี้พอเราจะใส่ไว้ข้างในครับ แล้วเราจะถืออมยิ้มไว้ เก็บ เอ่อ สำหรับ ผ้าพันแผลอันเมื่อกี้ที่ผมโยนทิ้งไปก็ปล่อยน้องไปฮะ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราไปหาเอาข้างหน้าได้ครับ คือเล่นคนเดียวเนี่ย ผ้าพันแผลไม่ต้องขนาดนั้น แค่เรา save ชีวิตเรา แล้วก็ใช้ของที่มีให้ เอ่อ คุ้มค่าก็พอแล้วนะ อย่างเช่นตอนนี้เรา มันกำลังจะหิวครับ เก็บกินไปเลยครับ เดี๋ยวก็หิวแล้วครับ อีกแป๊บหนึ่ง เชื่อผมเถอะ เอามีกระเป๋าอีกแล้วนะ โอ้โห กระเป๋าเยอะมากครับ โอ้ ผ้าพันแผล คือไม่อยากได้เลยครับ ตอนนี้ผ้าพันแผล มันเยอะ โอ้โห กระเป๋า โอ้โห กระเป๋า กระเป๋าทั้งนั้นเลยครับ โอ้โห น้ำครับ อันนี้ก็ของดี กินไปเลย ช่วยไม่ได้ครับ คือถ้ามาสองคนเนี่ยผมบอกเลยดีมากเลย ช่วยกันเก็บของได้ครับ แต่นี้มาคนเดียวครับ ไว้ คือเกมนี้แฟนผมแนะนำให้มาเล่น ผมก็เลยมาเล่น มาเล่นตามแฟนเนี่ย <chuckles> โอ้โห ของกินแบบเยอะมากครับคนดู อู้ฟู่มากนะ อืม อิ่มๆกันเลยทีเดียว โอ้โห เชือกน้ำ โอ้โห คนดูดูดิ โอ้โห คนดู ผมนี่ของกินนี่อู้ฟู่มากครับคนดู ไปครับ เราจะเริ่มปีนกันเลยนะ ตอนนี้ของเราเริ่ม full option แล้วครับ เริ่มไต่เขากันได้แล้วครับ mission ของเรา ไปทางนั้น work ไหม ชาร์จก่อนครับ ชาร์จก่อน ไม่รู้ ไม่รู้ work ไหม แต่ว่าเดี๋ยวจะลองขึ้นไปดูครับ ถึงไหมเนาะ ถึงครับ โอ้โห สวยครับ เราจะไต่ ไอ้พื้นที่ที่มันเป็นสีเอ่อเนี่ยครับ สีแบบสีทรายแบบเนี้ยครับ มันคือพื้นที่ที่เราขึ้นมายืน แล้วก็ชาร์จ ไอ้หลอดสีเขียวอันบนได้นะ หลอดสีเขียวเข้มที่เป็นพลังงานหลักของเรา พลังงานรองเนี่ย จะวิธีการชาร์จพลังงานรองคือกินน้ำ กิน item พวกนี้อะไรครับ อะไรอย่างเงี้ยครับ มันจะเพิ่มหลอดรองขึ้นมาให้เรานะ แต่ว่าหลอดหลักเนี่ย คือเราต้องยืนพักแบบนี้ อ่า ถ้ายืนพักแบบนี้มันก็จะชาร์จให้เรานะ ขึ้นอย่างนี้ครับ เอ่อ ไปได้ไหม ไปได้กันขึ้นเลยครับ สวยครับ เหมือนมันจะมีหนามอยู่นะคนดูเห็นปะ ตรงนี้มีหนาม เราจะไม่ขึ้นทางหนามนะ เราจะขึ้นทางนี้ครับ คือไอ้หนามอันนั้นนะมันจะมีพิษด้วยคนดู คือถ้าเราโดนมันเนี่ย มันจะโดนพิษนะ หนามเนี่ย หนามสีเนี่ยครับ ก็เราอ้อมมันมาสำหรับใครที่ถามว่ามันคือเกมอะไรนะครับมันคือเกม PEAK ครับฮะเกม PEAK นะตามชื่อเกมเลย PEAK ก็คือ PEAK เลยครับ จะมาทางนี้กันนะ ไม่รู้ว่าไปได้ไหมแต่ว่าไปก่อนครับ เออ ไม่รู้ครับ เคนชินไม่รู้ครับไปได้หรือเปล่ายืนพักครับ เนี่ยเติม energy ก็ไปเลยครับ ส่วนเรื่องอาหารนี่ไม่ต้องห่วงฮะเพียบครับบอกเลยว่าเพียบ ขึ้นมาถึงตรงนี้ปุ๊บตอนนั้นมีแอปเปิลนะแอปเปิลนั้นก็ติดพิษครับกินไม่ได้นะขึ้นทางนี้ครับโอเค ขึ้นมาตรงนี้ต่อครับเดี๋ยวไปโดนหนามนะคนดูระวังหนามด้วยนะเดี๋ยวเราจะไต่ต้นมะพร้าวครับเนี่ยฮะก็จะอ้อมกระโดดข้ามมาฝั่งนี้อ่าสเต็ปเทพครับเช่นเดิมครับเราจะปีนต้นมะพร้าวครับแล้วเราก็จะไปเกาะฝั่งนู้นนะอ่าเนี่ยครับประมาณนี้เราก็จะถึงครับโอเคขึ้นนี่เหมือนเราจะมีเสียงอะไรบางอย่างโผล่ขึ้นมานะเมื่อกี้ยืนชาร์จก่อนก็ได้นะคนดูอ่าชาร์จให้เต็มครับแล้วขึ้นทางนี้ครับจริงๆคนดูไม่สามารถดูผมแล้วก็เอาเป็นแบบได้นะเพราะว่า map มันเปลี่ยนตลอดครับคือไอทางที่เราขึ้นทางเดิมเนี่ยมันจะถูกเปลี่ยนตลอดเลยนะเออผู้ผู้ผู้ผลิตเกมเขาเอ่อผู้พัฒนาเกมนี้เขาอืมดีครับมันถึงสนุกไงคือมันมาเล่นได้เรื่อยๆครับเพราะว่าด่านมันจะไม่จำเจแล้วก็ไม่ซ้ำซากเหมือนเดิมๆครับอืมจะไม่เป็นแบบเดิมๆตลอดอะคนดูง่ายๆแค่นั้นเลยมันไม่มันจะไม่เป็นแบบที่เราเคยมาครั้งก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะให้ฟีลลิ่งอื่นที่ไม่ใช่เหมือนครั้งก่อนว่าแต่ว่ายังไงต่อครับอาจจะต้องทางนู้นหรือเปล่าน่าจะใช่นะครับขึ้นทางนี้ครับนะฮะขึ้นไปครับว่าไปผมมาไกลแล้วนะคนดูขึ้นมานี่ครับตรงนี้มีรูไปได้ครับเนี่ยฮะใกล้จะถึงแล้วนะครับคนดูขึ้นมาสูงมากแล้วนะครับคือถ้าตกไปจากตรงนี้เนี่ยก็นู่นนะครับคนดูอย่างที่เห็นครับข้างล่างสูงมาก <laughs> สูงมากๆเลยเนี่ยนะให้ดูแบบเพิ่มความหวาดเสียวให้คนดูนี่จากข้างล่างนู้นเนี่ยที่เราขึ้นมานะฝั่งนู้นมีกล่องนะเดี๋ยวข้ามสะพานไปเก็บกล่องนิดนึงนะ มันมีกล่องอยู่ครับฝั่งนั้นนะ <coughs> เดี๋ยวเราเก็บกล่องก่อนนะ มาดูกันว่าไอเทมในกล่องคืออะไรครับ มีเห็ดด้วยนะ อู้ ยาแก้พิษครับคนดู ของดีเหมือนกันครับ เดี๋ยวลองวางครับ แล้วก็ดูของในกระเป๋าเราซิ อืม มันก็ดีทุกอันเลยครับ เป็นไม่อยากทิ้งอันไหนเลยคนดู อ่ะ เดี๋ยวเอาผ้าพันแผลเนี่ยโยนไปก่อนครับ เพราะว่าด่านหน้าเนี่ยมันมีพิษแน่นอนเนี่ย เราจะเอายาแก้พิษมาเก็บไว้ก่อนนะ ไปกันต่อครับ แต่ว่าตอนนี้ผมเริ่มหิวแล้วนะ ก็เดี๋ยวไม่เป็นไรครับ น่าจะใกล้ถึงแล้วนะ ลางสังหรณ์ผมมันบอกแบบนั้นครับ ว่าคุณนั้นใกล้จะถึงเส้น เส้นชัย แต่ว่าเราไม่เห็นหมอกควันเลย ตอนนี้ไม่เห็นควันเลยนะ จริงๆถ้าใกล้ถึงเราจะเห็นควันครับ เห็นไหม อ๋อ นู่นไง เห็นไหมควัน จริงๆยังเหลืออยู่อีกประมาณหนึ่งเลยนะคนดู อันนี้เห็ดกินได้นะ แต่ว่าคนดูไปลองกินดูก็ได้นะว่ามันกินแล้วเป็นยังไงนะ บอกผมด้วยแล้วกันนะ ผมกลัวครับ กลัวมันเป็นพิษครับ เดี๋ยวมันฆ่าผมนะคนดู ใช่ไหม เมื่อกี้มันเป็นควันใช่ไหมคนดู คนดูเห็นแบบที่ผมเห็นใช่ไหมครับว่ามันคือควันใช่ไหมครับ ไม่มีอะไรแล้วนะ เราจะขึ้นครับ วิ่งขึ้นไปเลยใช่ครับ มันคือแคมป์ทางผ่านของเรานั่นเองครับ เนี่ยฮะ ก็จบครับสำหรับด่านแรกนะ มันก็จะมาสุดที่แคมป์ตรงนี้ครับ ตรงนี้เราก็เด็ดกิน เดี๋ยวเผาก่อนครับคนดู เอ่อ ก่อนเผาเนี่ยเราจุด เอ่อ เดี๋ยวเราเปิดกระเป๋าเช็คก่อนว่าในกระเป๋ามีอะไรครับ โอ้โห อยากเล่นสองคนมากเลยคนดู มีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลยนะ ก็เดี๋ยวเราจุดแคมป์ไฟครับ อ่า เราก็เอาแอปเปิลไปเผาครับ แล้วก็กินไปฮะ เอามาร์ชเมลโล่เผาครับ กินไปฮะ โอ้โห มีอมยิ้มด้วยเผาเลยครับ อันแรกก็เผาครับ อืม เนี่ยฮะ ของอันนี้กดใช้ไปเลยครับ มันจะ มันจะเป่าให้เรานะ เนี่ย มันจะอยู่ข้างบนหัวเรา อย่างที่คนดูเห็นเลย เดี๋ยวจะ สมุดอยู่ไหนครับ สมุดบันทึก จริงๆมันจะมีสมุดบันทึกให้เราอ่านด้วยนะคนดู หายไปไหนแล้วสมุดบันทึก โอ้ของกระเป๋าเราเยอะมากนะ เนี่ยครับ เดี๋ยวเวลาเราลงใช่ปะ เนี่ยครับ มันจะลงได้เบานะ เพราะว่าเรามีลูกโป่งครับ เดี๋ยวเราจะลองกระโดดลงจากที่สูงดูไหม ผมอยากลองนะคนดู ก็แต่ว่าเดี๋ยวผมขอตัดจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะสำหรับ อี พี นี้ก็เอาไว้ที่ตรงนี้ก่อนครับ แล้ว อี พี หน้าเราจะมาตะลุยด่านสองกันต่อครับ ขอบคุณที่รับชมครับ แล้วก็ขอบคุณที่สนับสนุนฝากกดไลค์ กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะ บ๊ายบายครับ ไว้เจอกัน อี พี หน้ากับด่านที่สองครับ ป่ามรณะครับ บ๊ายบาย